เพจดังสวนกลับค่ะพรรคส้มบิดเบือนสังคม หลังหมอโอ๋ตั้งคำถามเราสร้างสังคมแบบไหนค่ะ เหตุกราดยิงที่พารากอนนะคะ ศูนย์การค้าชื่อดังใจกลางกรุงค่ะ สร้างความหวาดกลัวและก็สะเทือนใจให้กับประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวมากมายเลยนะคะ ถือว่าเป็นเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับสังคมไทยอีกครั้งแล้ว และจำเป็นต้องได้รับการช่วยเหลือจากหลายภาคส่วนนะคะ เพื่อแก้ไขและก็สร้างสังคมที่ปลอดภัยสำหรับทุกคนค่ะ ทั้งนี้ค่ะเพจเลี้ยงลูกนอกบ้านของหมอโอ๋ ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงจิราพรอรุณากูลค่ะ กุมารแพทย์เวชศาสตร์วัยรุ่นค่ะ ภาควิชากุมารเวชศาสตร์ค่ะ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ ได้มีการโพสต์ถึงกรณีที่เกิดขึ้นค่ะ โดยโพสต์ว่าเข้าใจว่าข่าวนี้เนี่ยคงทำให้หลายคนรู้สึกตกใจแล้วก็หลายคนเนี่ยก็เต็มไปด้วยความโกรธแค้นแล้วก็หดหู่ หมอเนี่ยก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตและก็ผู้ที่ได้รับผลกระทบทุกคนนะคะ สิ่งที่อยากจะให้สังคมช่วยกันเนี่ยข้อ1เนี่ยก็คืออย่าเพิ่งรีบแชร์ภาพชื่อนามสกุลของบุคคลต้องสงสัย เพราะว่าถ้าไม่ใช่เนี่ยคนที่ไม่เกี่ยวข้องอะไรเนี่ยจะได้รับผลกระทบที่เราเนี่ยชดเชยให้เขาไม่ได้ไปตลอดชีวิต ข้อที่2เนี่ยหลีกเลี่ยงการเอ่ยชื่อนามสกุลผู้กระทำผิด หลายครั้งเนี่ยของเหตุการณ์กราดยิงเนี่ยผู้กระทำผิดเนี่ยอยากให้คนจดจำเราเนี่ยจะไม่ทำอะไรที่อาจจะไปตอบสนองต่อความต้องการของเขาเหล่านั้น ข้อที่3เนี่ยอย่าเพิ่งตั้งสมมติฐานหรือตั้งข้อสงสัยอะไร การคิดไปเองของเราเนี่ยหลายครั้งคือการคาดเดาที่ไม่ใกล้แม้ความจริงค่ะ ข้อที่4เนี่ยอย่าเพิ่งโทษเกม เกมเนี่ยชอบตกเป็นจำเลยและทำให้เราเนี่ยละเลยที่จะเข้าใจในปัญหาที่แท้จริงค่ะ ข้อที่5เนี่ยควรใช้ผู้เชี่ยวชาญเข้าไปพูดคุยกับเด็ก เพื่อหาสาเหตุและเยียวยาจิตใจเป็นการส่วนตัว การให้คนที่ไม่มีความรู้ทางจิตวิทยามาตั้งข้อสงสัยเนี่ยอาจทำให้สังคมเนี่ยไม่ได้เรียนรู้อะไรจากสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ ข้อที่6นะคะงดแชร์ภาพรายละเอียดของเหตุการณ์ การแต่งกายของคนก่อเหตุ เพราะว่าหลายครั้งเนี่ยภาพเหตุการณ์แล้วก็การตอบสนองของสังคมเนี่ยทำให้เกิดการเลียนแบบขึ้นซ้ำๆหรือว่า copycat killing นั่นเองค่ะ ข้อที่7นะคะไม่มีเด็กคนไหนเนี่ยเกิดมาด้วยความตั้งใจจะเป็นอาชญากร ไม่มีคนที่มีความสุขแล้วลุกขึ้นมาทำเรื่องเลวร้ายเช่นนี้ สิ่งที่เราเห็นเนี่ยก็คือยอดภูเขาน้ำแข็งของเด็กคนนึงที่ข้างในเนี่ยมักจะเต็มไปด้วยความเจ็บปวดค่ะ ข้อที่8นะคะนอกจากการก่นด่าประณามสาปแช่ง เราควรร่วมกันถอดบทเรียนว่าปัจจัยอะไรหรือสิ่งแวดล้อมแบบที่สร้างแรงจูงใจให้อาชญากรในวัยแค่นี้เพื่อจะช่วยกันป้องกันนะคะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกในอนาคต ข้อที่9เนี่ยปัจจุบันเนี่ยวัยรุ่นไทยเนี่ยมีปัญหาสุขภาพจิตถึง20%เด็กและวัยรุ่นเนี่ยเกือบ40%บอกว่าตัวเองเครียดและไม่มีความสุขในสังคมแห่งการเติบโตของพวกเขา เราเนี่ยกำลังช่วยกันสร้างสังคมแบบไหนค่ะ ข้อที่10เนี่ยบอกว่าเราเนี่ยควรช่วยกันตั้งคำถามว่าทำไมเด็กอายุ14ในประเทศไทยเนี่ยถึงเข้าถึงอาวุธปืนได้ง่ายขนาดนี้ เผื่อใครยังไม่ทราบเนี่ยประเทศไทยเนี่ยถือครองอาวุธปืนเป็นอันดับ1ของเอเชีย เราเนี่ยมีปืนในประเทศมากกว่า 10 ล้านกระบอก 6 ล้านกระบอกเนี่ยเป็นปืนที่ขึ้นทะเบียน อีก 4 ล้านกระบอกเนี่ยเป็นปืนเถื่อนค่ะ ข้อ 11 นะคะ ไม่ว่าจะเกิดจากความผิดพลาดอะไร พ่อแม่ทุกคนเนี่ยตั้งใจเลี้ยงดูอย่างดีที่สุดแล้ว วันนี้เนี่ยคนที่ตายทั้งเป็นแบบเลี่ยงไม่ได้เนี่ยก็คือพ่อแม่ของเด็กที่กระทำความผิด ช่วยคิดก่อนเม้นสักนิดนึงเราเนี่ยต้องช่วยอีกหลายชีวิตให้ได้ไปต่อค่ะ ข้อ 12 เนี่ยไม่ว่าสาเหตุจะเป็นจากอะไรการรับโทษตามกระบวนการทางกฎหมายเนี่ยก็เป็นสิ่งที่จะเยียวยาทุกคนในเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะและทิ้งท้ายไว้นะคะว่าผู้พบว่าหลังเกิดเหตุกราดยิงที่ไรเนี่ยสิ่งที่ขาดหายก็คือการเข้าไปแก้ไขปัญหาที่แท้จริงค่ะจากหมอโอนะคะได้ออกมาโพสต์แสดงความคิดเห็นถึงเหตุการณ์นี้ค่ะล่าสุดเพจ Street Hero V3 นะคะก็ได้มีการตั้งคำถามกับโพสต์ของหมอโอในข้อที่ 9 ด้วยคำว่าเรากำลังช่วยกันสร้างสังคมแบบไหน โดยทางเพจ Street Hero V3 นะคะบอกว่าโดนหมอบล็อกเลยต้องโพสต์ถามตรงนี้ ข้อความนะคะระบุว่าเมื่อวานเนี่ยมีหมอท่านหนึ่งออกมาให้ความคิดเห็นกรณีเด็กอายุ 14 กราดยิงที่พารากอน วัยรุ่นไทย 20% มีปัญหาสุขภาพทางจิต 40% เครียดและไม่มีความสุข และตั้งคำถามว่าเรากำลังสร้างสังคมแบบไหน ผมเนี่ยอยากจะถามกลับคุณหมอว่าไม่รู้จริงๆหรือครับว่าใครเนี่ยกำลังสร้างสังคมแบบไหน พรรคไหนเนี่ยเอาการเมืองเข้าไปในโรงเรียนพรรคไหนเนี่ยดึงเด็กเป็นเครื่องมือทางการเมือง พรรคไหนเนี่ยขายฝันและสปอยเด็กเกินเหตุ รวมถึงสื่อและอินฟูพวกไหนเนี่ยที่ให้ท้ายเด็กบิดเบือนจากดำเป็นขาวขาวเป็นดำ โดยอ้างสิทธิเสรีภาพและไม่คำนึงถึงสังคมและกฎหมาย คุณหมอเนี่ยลองกลับไปอ่านหลายๆบทความของคุณดูครับ ว่าคุณเนี่ยคือส่วนหนึ่งของการสร้างสังคมที่บิดเบี้ยวหรือไม่ค่ะ